สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปอกเปลือกผลไม้นะคะ โดยใช้อุปกรณ์สุดแสนวิเศษเลยนะคะ เราจะมาใช้ orange spreerer กันนะคะ วันนี้นะคะก็มีผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ให้ส้มมาเป็นนางแบบของเรานะคะ ส้มสดๆลูกโตๆจากไร่สิทธวงศ์นะคะ ของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณต้นมากนะคะ เราสามารถหาซื้อส้มของไร่สิทธวงศ์นะคะ ได้ตามตลาดซูเปอร์มาร์เก็ต ตลาดกูเม่นะคะ ที่ เครือเดอะมอลล์ทุกสาขานะคะพารากอนพาราไดซ์เควิลเลจนะคะ หรือจะเป็นเอ็มโพเรียมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปอกส้มเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เรานำอุปกรณ์นะคะ orange spreerer นะคะ มีด้านคมอยู่2ด้านนะคะ เราจะใช้ด้านไหนก็ได้นะคะ ส้มนะคะจะมีขั้วใช่ไหมคะ เราก็จะปอกด้านตรงข้ามขั้วส้มพลิกกลับมาเลย เราจะไม่กำส้มอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะปอก เพราะว่าอาจจะทำให้บาดมือได้ เราจะจับส้มเพียง ครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะคะ ก็จิกลงไปค่ะ จิกความลึกขนาดไหนก็กะเอาตามน้ำหนักมือเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะยังไงก็คงไม่ช้ำอยู่แล้วนะคะ จิกลงมาเลยค่ะ กะสัก 4-5 กลีบ นะคะสำหรับผู้หญิงที่ทำเล็บนี่ก็ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ทีนี้เราได้ใช้ด้ามท้ายของผลิตภัณฑ์นะคะ ช่วยนิดนึงนำร่องให้มันนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยตวัดออกมา เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ มันวิเศษมากค่ะ ยิ่งกว่าใช้มีดแกะสลักเลยนะคะ เนี่ยออกมาเป็นหูกลีบดอกไม้นะคะ ผู้ชายก็ทำได้ผู้หญิงก็ เลิศค่ะทำสวยงามนะคะ เราจะสามารถนำไปรับแขกหรือถวายพระก็ได้นะคะ หรือจะเป็นของฝาก เพื่อนๆก็ได้นะคะ รับประกันค่ะ กิฟเก๋ยูเรกาไม่มีใครเหมือนแน่นอน เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ มาดูว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถปอกอะไรได้อีกบ้างนะคะ ไว้เจอกันค่ะ